สวัสดีครับอยู่ผมนะครับแจ็คแป๊บเดียวที่ปรึกษาการขาย Ford อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระรามห้านะครับวันนี้เราอยู่กับ รถแต่งหล่อๆอีกแล้วอีกหนึ่งคันนะครับปกติเราดูคันแต่งแบบสุลต่าน มาค่อนข้างเยอะแล้วมาดูคันนี้กันครับแต่งแนวออฟโรดนะครับรุ่นนี้เป็น Everest Titanium Plus สี่คูณสองราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท มาดูกันครับว่าแต่งอะไรบ้างเนาะจุดเด่นเลยคันนี้นะครับ wrap สีสติกเกอร์ทั้งคันเป็นสีเทานมนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งวิกเตอร์พร้อมกระจังหน้า Ford Ford หล่อๆแบบนี้เลยมีไฟสามจุดแบบนี้ลูกค้าเลือกได้นะครับอยากได้ไฟสีเหลืองหรือไฟสีขาวแจ้งได้นะครับมาพร้อมกับ สเกิร์ตหน้าเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะครับเป็นวิกเตอร์เวอร์ชันหนึ่งนะครับก็จะหล่อแบบคันนี้เลยนะครับมาดูด้านข้างครับว่าแต่งอะไรบ้างนะครับด้านข้างครับ แหมแนวออฟโรดเนี่ยจะไม่ใช่ยางโตโยเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับยางโตโยสองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบนะครับเป็นยาง อาร์ ที นะครับดอกยางก็จะเป็นแบบแนวออฟโรดเลยมาพร้อมกับยกสูงสองนิ้วพร้อมเปลี่ยนปีกนกและลูกหมากกันโคลงของ Profender ให้นะครับคันนี้ก็จัดเต็มให้กับลูกค้าเลยนะครับคันนี้ปกติแล้วนะครับ กระจกเนี่ย จะเป็นสีโครเมียมนะ เราก็ทำการ wrap ให้ลูกค้าหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกขอบคิ้วประตูทั้งคันมือจับเรา wrap ให้ลูกค้าหมดนะครับอย่ามาดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายเนี่ยก็เป็น ชุดแต่งวิกเตอร์นะครับแต่ลูกค้าอยากได้เป็นท่อคู่นะครับก็จัดให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับก็หากลูกค้าท่านใดสนใจรถแต่งหล่อๆแบบคันนี้นะครับหรือชอบทรงแบบสุลต่าน ติดต่อหาน้องแจ็คแป๊บเดียวได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง แต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเอง by แจ็คแป๊บเดียวครับผม
I get so weak in the knees, I can hardly speak. I lose all control, and something takes over me in the days. You look so amazing, it's not a phase. I want you to stay with me by my side. I swallow all of my pride.